ครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับบ่าวคมอีสานพาม่วนครับพี่น้อง วันนี้มาหาอยู่หากินแบบ บ้านๆเฮาครับผม วันนี้เมื่อวานแหนะครับมาตึกป่าพี่น้องครับ ใส่บุญเฮาครับบุญเดือนสองเดือนสี่นะครับย้ำนี่เป็นบุญเดือนสองเดือนสี่ ขอพาพี่น้องมาชมบรรยากาศครับผมฝาก เป็นกำลังใจให้บ่าวคมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวคมนะครับผมไปชมบรรยากาศครับผม ครับพี่น้องครับมาชมบรรยากาศครับ อ่าหว่านแหครับ หว่านแหหาปลาครับ ตึกแหหาปลาเฮาพี่น้องกับใส่บุญเดือนสี่เฮาครับผม บรรยากาศพี่น้องครับหากินแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องครับผมนี่พี่น้องครับ บรรยากาศหาปลาครับผม นี่ครับ ชีวิตมันบ้านครับบุญเป็นบุญเป็นงานเฮาก็ หาปลาใส่บอกซึบนะพี่น้อง เออ หากินง่ายๆเฮาเนี่ยแหละ หาอยู่หากินเฮาพี่น้องครับผม สบายสบายเฮาเนี่ยแหละพี่น้องครับผม ชีวิตบ้านๆเฮาบ่ต้องไปหยังมากมายครับอืม ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนะครับผมนี่เพิ่นว่านะครับมีหนองมี อ่าเลี้ยงปลาไว้ตึกอยู่ตึกกินแล้วพี่น้องนะครับ ชมบรรยากาศไปครับผม หาอยู่หากิน ธรรมชาติบ้านๆครับผมชีวิตบ้านๆอีสานบ้านเฮาล่ะพี่น้องบ้านนอกบ้านนา นะครับเอาอยู่ไสก็ตามนะครับ ที่บ่เป็นงานเอิ้นพี่เอิ้นน้องประวันเงี้ย ตึกปลาหาปลาสู่กันกินแล้วพี่น้องครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวคมอีสานพาม่วนเด้อพี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆครับผมเป็นครับ